ค่ะคุณวราวิทย์คุณพรวดีคะอย่างหลายๆพรรคเลยเช้านี้ที่พรรคภูมิใจไทยยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆค่ะแต่เมื่อวานนี้ดิฉันได้ร่วมลุ้นในการเกาะติดคะแนนของพรรคกับแกนนำพรรคที่ศูนย์วอรูมนับคะแนนของพรรคก็พบว่าเมื่อคืนนี้หลายคนมีท่าทีดีใจกับคะแนนที่ได้มานะคะแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการที่ สี่สิบเก้า ที่นั่งแต่ต้องยอมรับค่ะว่าปีนี้พรรคภูมิใจไทยทำผลงานไว้ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่กว่าสสมาได้ สามสิบสี่ ที่นั่งเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันเมื่อคืนกันก่อนค่ะ นี่เป็นเพียงบรรยากาศส่วนหนึ่งในศูนย์นับคะแนนเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยที่กรุงเทพมหานครเสียงของแกนนำพรรคสมาชิกพรรคผู้สมัครสสหลายสิบคนดังเฮลั่นทั่วตึกเมื่อคืนนี้เลยค่ะหลังจากผลสำรวจของโพลของพรรคเองไม่ว่าจะเป็นทั้งหลายสำนักก็ระบุออกมานะคะว่าพรรคภูมิใจไทยได้คะแนนของสสได้ตามที่ตั้งเป้าไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ที่นั่งคือตอนนี้มากสุดก็คือที่ภาคอีสาน สิบแปด ที่นั่งจากเดิมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ สิบสาม ที่นั่งค่ะส่วนกทมแม้ว่าพรรคจะมั่นใจนักหนานะคะว่าจะมีการปักธงได้แต่ก็พลาดให้กับพลังประชารัฐแล้วก็พรรคอนาคตใหม่ค่ะ แล้วก็แม้เมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคจะแถลงข่าวที่บุรีรัมย์ร่วมกับนายเนวินชิดชอบครูใหญ่ของพรรคและไม่ได้กลับมาอยู่ที่ทำการของพรรคนะคะแต่ว่าสมาชิกของพรรคต่างมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มกันทุกคนเมื่อเห็นคะแนนเพิ่มสูงขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมทุกคนนั้นรอฟังนายอนุทินแถลงผ่าน Facebook Live เพราะว่าเป็นพรรคเดียวนะคะที่แกนนำไปอยู่ที่เมืองหลวงที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ดิฉันได้สอบถามแกนนำพรรคเหมือนกันนะคะว่าสาเหตุที่ปีนี้ที่ได้ผลงานดีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่านโยบายแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องนี่แหละค่ะทำให้ประชาชนสนใจนโยบายของพรรคอย่างมากทำให้พรรคเป็นเหมือนพรรคพามืดม้ามืดที่ได้คะแนนสูงแต่ว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงก็ต้องรอผลการรับรองจากทางกกต.เท่านั้นนะคะว่าจะอย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมาทางพรรคก็ไม่ได้มีท่าทีเป็นศัตรูกับใครค่ะจึงทำให้คาดเดายากค่ะว่าสุดท้ายแล้วพรรคจะเลือกที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคไหนไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือว่าพรรคพลังประชารัฐค่ะคุณพรวดีคุณวราวิทย์ค่ะขณะที่วันนี้นะคะเราก็ต้องมาร่วมลุ้นกันอีกครั้งค่ะว่านายอนุทินชาญวีรกุลนั้นจะเดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทยในเวลากี่โมงนะคะขณะเดียวกันในช่วงตลอดทั้งวันนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีสสจากหลายพื้นที่ที่ได้คะแนนท่วมท้นน่าจะมาแสดงความดีใจกันที่พรรคภูมิใจไทยแต่ว่าขณะนี้หลายคนยังสงวนท่าทีในการแสดงความคิดเห็นค่ะว่าพรรคจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับใครค่ะคุณวราวิทย์คุณพรวดีค่ะ
ครับ